สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาชมกันเป็นกำลังใจให้เสมอเลยนะคะ ในการทำคลิปนะคะ เมนูวันนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆมา เป็นเมนูหวานนะคะ คือกล้วยน้ำว้าเชื่อมนะคะ นี่นะคะ เป็นการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆ หากชอบเมนูนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยค่ะ <laughs> น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบอกนะคะ มาค่ะ เรามาดูกล้วยน้ำว้าที่เราเตรียมไว้นะคะ จริงๆแล้วจะทำก่อนหน้านี้นะคะ จะทำกล้วยบวชชี แต่ว่าไม่มีเวลาทำก็เลยตัดใส่ตู้เย็นไว้ มันก็เลยดำแบบนี้นะคะ แต่จริงๆข้างในก็ยังโอเคอยู่นะคะ มันดำเฉยๆ <laughs> มาค่ะ เรามาปอกกล้วยนะคะ ก็ เอาน้ำเกลือมะนาวนะคะ ใส่ ใส่ไป เอาไว้แช่กล้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปูนใสอีกสักหน่อยนึงนะคะ นี่นะคะ เพื่อให้กล้วยมันไม่เละนะคะ มันจะได้รัดตัวแข็งๆ เวลาเชื่อมออกมาแล้วจะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาปอกกล้วยนะ กล้วยนะคะ ปอกกล้วย <laughs> ปอกกล้วยนะคะ แล้วก็หั่นครึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือใครจะเอาทั้งลูกเลยก็ได้ หรือจะหั่นครึ่งลูกก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ ความ ต้องการนะคะ นี่นะคะ เราก็หั่นครึ่งแล้วก็ผ่า ผ่า ผ่าอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลูกหนึ่งก็จะมีประมาณสี่ชิ้นนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ แล้วก็แช่น้ำเกลือน้ำปูนใสไว้นะคะ แช่ไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง เราก็ไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะ ก็พอดีแหละ ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าก็ได้ หรือไม่ถึงก็ได้นะคะ ก็เพื่อนๆก็กะเอานะคะ นี่นะคะ ขอปอกกล้วยสักพักหนึ่งก่อนนะคะ หั่นครึ่งประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ กล้วยที่เราแช่ไว้นะคะ ก็ประมาณชั่วโมงนึงนะคะ ก็จะน้ำขุ่นๆนิดนึง ก็คือจะมียางกล้วยออกมานะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำตาลก่อนนะคะ ไปเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะคะ นี่นะคะ ใช้น้ำตาลแดงประมาณครึ่งถ้วย พูนๆ ครึ่งถ้วยกะนิดนึงก็คือกะเอานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลโตนดเนี่ยนะคะ หรือใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ เผอิญมีน้ำตาลทรายแดงก็เลยใช้น้ำตาลแดงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวใส่เกลือไปประมาณช้อนชานะคะ หรือครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ กะดูตามปริมาณกล้วยที่เราเชื่อมนะคะ มันก็จะทำให้มีรสชาติเข้มข้นขึ้นในการเชื่อมนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวน้ำตาลสักพักหนึ่งนะคะ มาค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาล้างกล้วยกันนะคะ กล้วยที่เราเชื่อมไว้นะคะ นี่นะคะ น้ำขุ่นเลยค่ะ มันก็จะมียางกล้วยนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเทน้ำออกนะคะ ใส่ตะแกรงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ล้างน้ำอีกหน่อย ไม่ล้างก็ได้นะคะ เพราะว่าน้ำปูนมันก็ใช้ทำอาหารได้เหมือนกัน นี่นะคะ เดี๋ยวเราล้างแล้วก็พัก พักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ มาค่ะ เราไปดูน้ำตาลกันก่อนนะคะ ตอนนี้ที่เราเคี่ยวไว้ นี่นะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะใส่กล้วยลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำจากกล้วยมันก็จะออกมาอีกหน่อยนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย น้ำมันก็จะพอดี แต่ถ้าน้อยไปก็เติมน้ำได้นะคะ ทยอยทยอย แล้วก็บีบมะนาวนะคะ มะนาวเนี่ยจะทำให้กล้วยใสนะคะ ไม่ดำนะคะ ตักฟองออกนะคะ เพื่อนๆ ฟองที่มันลอยขึ้นมาเนี่ย กล้วยมันจะได้ไม่ดำนะคะ มันไม่งั้นฟองเนี่ยมันจะไปจับกล้วย จะทำให้กล้วยดำได้นะคะ ไม่สวยนะคะ ก็ช้อนฟองออกให้หมดนะคะ ออกให้มากที่สุด <laughs> เท่าที่จะทำได้นะคะเนี่ยนะคะ ช้อนออกไปเรื่อยๆนะคะในระหว่างนี้เราก็จะเคี่ยวแล้วก็เชื่อมกล้วยเนี่ยนะคะ ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ หรือว่ารอจนกล้วยเนี่ยมันจะมีสีใสนะคะ สีกล้วยเนี่ยมันจะใสขึ้น เราก็จะพอนะคะ ก็ต้องพยายามคนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าน้ำมันน้อยเนี่ยเราก็เติมน้ำไปได้นะคะ ตอนนี้กล้วยลักษณะนี้คือกล้วยยังไม่ยังไม่สุก ยังไม่ คือยังไม่ได้ที่อ่ะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็เคี่ยวต่อไปนะคะ จนกว่า กล้วยจะใส สีออกจะใสๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเชื่อมกล้วยกันก่อนนะคะ เพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามาชมนะคะ ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชมคลิปนะคะ แล้วก็ดูขั้นตอนการทำนะคะ เป็นการถนอมอาหารนะคะ กล้วยเชื่อม เชื่อมกล้วยน้ำว้านะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ หอมๆ อันนี้ถ้าใครมีใบเตยนะคะ ก็สามารถใส่ใบเตยได้นะคะ พอดีเราหาไม่ทันนะคะ ใบเตย จึงอยากใส่ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำตาลแล้วก็กล้วยนะคะ มาค่ะ ตอนนี้จะขอใส่น้ำตาลอีกสักประมาณช้อน ช้อนชา เอ้ย ช้อนโต๊ะนะคะ <laughs> นี่นะคะ เพิ่มความหวานให้กับกล้วย แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานนะคะ ก็ไม่ต้องเติมแล้วก็ได้นะคะ ก็น่าจะโอเคอยู่ ตอนนี้ก็ขอเติมน้ำอีกสักนิดนึงนะคะ น้ำเปล่า เพราะกล้วยมันจะแห้งไป ก็เติมน้ำแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวไปจนกว่ากล้วยจะมีความใสออกมานะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กล้วยของเราก็จะได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะขอบีบมะนาวเพิ่มอีกสักครึ่งลูกนะคะ เพิ่ม เพิ่มความใสให้กล้วยนะคะ นี่นะคะ กล้วยก็จะเริ่มมีความใสหนึบแล้วนะคะ เราก็จะพอแล้วนะคะ นี่นะคะ แห้งแล้ว เราก็จะพอแล้วนะคะ บางคนก็ชอบให้มีน้ำมากกว่านี้อีกหน่อยก็ได้นะคะ หรือจะเอาประมาณนี้ก็ได้นะคะ มาค่ะ เรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่นะคะ ตักใส่ใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หอมกล้วยเลย หอมกล้วยกับน้ำตาล เนี่ยถ้าใครมีใบเตยนะคะ ถ้าเราสามารถใส่ใบเตยไปหน่อยนะ โอ้ยหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ หิวเลยค่ะ อยากกินเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ <laughs> น่ากินมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ หากเข้ามาชมคลิปนี้แล้วชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ จะขอบพระคุณอย่างมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ เราก็จะมีเมนูดีๆมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันตลอดนะคะ อร่อยหรือไม่อร่อยก็อร่อยค่ะ <laughs> ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ